โอเค สวัสดีครับ ซอวี วันนี้เจอกับผม Kerwin เดี๋ยวจะมากินอาหารพิเรนนรกกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต้องหาวัตถุดิบในการกินอาหารหน่อย เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง เปิดตู้เย็นก่อน อุ้ยเฮ้ยใครเอาหม้อข้าวมาวะเนี่ย ย้ายหม้อข้าวไว้มา อย่ามีอะไรบ้างวะ นี่ไง น้ำจิ้มสุกี้ โอเค ได้มาแล้วหนึ่งอย่าง วางนี่ก่อน มีอะไรไหม ไม่มีอะไร เดี๋ยวแป๊บนึง เยี่ยน้ำตาล โอเควางนี่ก่อน เยี่ย น้ำปลากลิ่นแม่งอย่างเหี้ยเลยสัสโอ้โหเหม็นอ่ะ เนี่ยพริกบดพริกบด เผ็ดใช้ได้ครับอุ้ย แก้วกับช้อนนี่ไง นี้ต้องลองกิน ยังไม่ครบมันต้องมี ขมิ้นกับน้ำเปล่าเย้ โอเค ใส่ละคราวนี้ เราเริ่มใส่ สุกี้ไปหนึ่งน้ำจิ้มสุกี้ไปหนึ่งฝา แม่งใส่ยากใส่ไปทั้งครึ่งขวดเลย เหี้ย เนี่ย ใส่น้ำตาลไป อีกหนึ่งช้อนเย้ โอ้ยน้ำตาลบ้านเรามีมดเข้าเต็มแล้วครับไม่เป็นไร หมดกินหมดเย้ ไป ขมิ้นไม่ต้องใส่เป็นช้อนใส่ไปให้หมดแม่งเลย ใส่พริก เหลืออะไรเหลือให้อะไรมึงอะเหลือให้พ่อมึงนี่ใส่แม่งให้หมดเลย ทิ้ง น้ำปลายังไม่ครบต้องใส่น้ำปลาเข้าไปอีกเฮ้ย แกะฝา เชี่ยเหม็นชิบหาย กินไม่ได้ไงใส่มันเข้าไป กินแม่งโคตรอย่างแม่ง รสชาติแม่งโคตรน่าแดกเลยสัตว์ คนแม่งให้เละ คน มือกูเหม็นเลยสัตว์ มาดูนี่ครับ แม่งน่ากินแล้วสิ ไม่ต้องอิจฉากูหรอก เดี๋ยวมึงก็ได้กิน นายกินโนสัตว์ รอนี่รอนี่เดี๋ยวกูจะกินโชว์ ไอ้สัตว์โทรศัพท์ตก เอื้อเอื้อ อยู่ดีๆสิไอ้โทรศัพท์ เอื้อ เอื้อ เฮีย วางที่เดิมก็ได้กูไม่งองหรอก อย่างนี้ต้องลองกินโคนโคน เอื้อ นี่ต้องลองกิน แบะ รสชาติแม่งโคตรดีสัส แม่งโคตรเหม็นนะสัตว์ บัวบัว บัว ผมนี่ เลี้ยงกู ตกอีกสัตว์เสื้อกูเหม็นหมดละ เหลืองเลยเฮีย ไม่ไหว นี่มันต้องสด แดด นี่กูจะกินให้หมด นี่มันยังมีเดี๋ยวจะให้มันไม่มีเลยสัตว์ อืมอืมอืม อืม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  อืม อืม คือว่าเรา มันก็เคยกัน มันก็เคยกันกูคือมันรู้แล้ว ของขามกึ่ง ไอ้สัตว์ คืนนี้กูจะท้องเสียบอกว่าวะ โอ้ไอ้สัตว์ ถ้ากูท้องเสียมึงพากูลงไปมึงพากูไปโรงพยาบาลด้วยนะ กูไปแล้ว หมดเลยอ่ะ อ้าวป้า มึงอย่าลืมพากูไปโรงพยาบาล แต่มันไม่ควรไม่อร่อยเลยอ่ะแล้วกูกินทำไมอ่ะ มึงอย่าลืมพากูไปโรงพยาบาลนะถ้ากูเป็นไร อย่าลืมกูนะ